8 สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับจิตใจของคุณ และวิธีในการควบคุมพลังพิเศษนี้ หลายคนน่าจะเคยสงสัยกันว่า จิตหรือจิตใจคืออะไร แท้จริงแล้วจิต ก็คือความนึกคิดเชาวน์ปัญญา ความมีสติหรือความคิดซึ่งจิตใจสามารถสั่งการให้เราคิดหรือทำอะไรที่สร้างสรรค์ได้มากมาย จริงๆ เราไปทำความรู้จัก 8 ข้อที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับจิตใจของคุณ และวิธีในการควบคุมพลังพิเศษนี้ด้วยกัน ข้อที่ 1 ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า จิตคืออะไรหรือสมองสร้างจิตใจขึ้นมาได้อย่างไร น่าแปลกที่จิตใจของเรานั้นมีตัวตนอยู่จริง แต่เราไม่สามารถจับต้องจิตใจนี้ได้ แถมจิตใจนั้นยังสามารถสร้างเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นได้มากมายอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น แม้นว่าจิตใจจะถูกสร้างขึ้นโดยสมอง แต่จิตใจก็สามารถทำงานเป็นอิสระจากสมองได้ด้วย และยิ่งน่าประหลาดใจมากขึ้นเมื่อความจริงคือจิตใจสามารถเปลี่ยนสมองได้ด้วย คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง เมื่อคุณได้รับทราบข้อมูลนี้แล้ว คงทำได้เพียงรับทราบไปกับข้อมูลอันน่าทึ่งนี้ แต่หากคุณสามารถสั่งการให้จิตใจทำแต่เรื่องดีๆ คิดบวกๆได้ล่ะ ลองคิดดูว่าคุณอยากให้จิตสั่งการให้สมองเปลี่ยนอะไรในชีวิตให้ดีขึ้นกันบ้าง เริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่มีอะไรที่จะสายเกินไป ข้อที่ 2 ความคิดคือวิธีที่คุณพูดกับตัวเอง หากให้อธิบายว่าความคิดคืออะไร คำตอบคือ มันเป็นวิธีที่คุณใช้พูดกับตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าความคิดและการพูดกับตัวเองอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันได้เหมือนกันนะ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองค้นหาสิ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในใจของคุณกันหน่อย อะไรเป็นสิ่งที่คุณมักย้ำเตือนตัวเองเสมอๆ อย่าลืมว่าความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญต่อจิตใจมากเรื่องหนึ่ง ขอให้คุณลองนึกหรือคิดดูว่าตอนนี้คุณอยากจะพูดอะไรกับตัวเองบ้าง ลองพูดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ เชื่อหรือไม่ว่าสิ่งดีๆก็จะวนเข้ามาหาคุณได้ในที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 คุณสามารถดูจิตใจของคุณทำงานได้ มีหลายคนยังไม่ทราบว่าตัวเราเองนั้นสามารถสร้างความเชี่ยวชาญในการเฝ้าดูจิตใจของตัวเองได้ โดยรับรู้อย่างมีสติว่าคุณสามารถยืนอยู่นอกจิตใจของตัวเอง ส่วนการเฝ้าดูบางครั้งเรียกว่า การสังเกตอัตตาค่อนข้างเป็นส่วนที่แยกออกจากอารมณ์ ต่อเมื่อคุณได้ลองมองลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเองได้แล้ว จะทำให้คุณสามารถมองเห็นความคิดและการกระทำของคุณได้อย่างเป็นกลางมากที่สุด ในทางกลับกัน ในส่วนที่คุณเคยมีประสบการณ์ คุณเองก็สามารถรับรู้ได้ว่ามันมีสิ่งที่ประทับใจหรือไม่ หรือคุณรู้สึกว่ามีอารมณ์ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ ในรูปแบบต่างๆ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองมองลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเองดูว่าสิ่งใดเป็นตัวฉุดรั้งความคิดของคุณไว้กันแน่ คุณมีความกังวลในเรื่องใดบ้าง คุณเป็นคนที่ชอบคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมาหรือไม่ โดยปกติแล้ว คุณเป็นคนที่ชอบคิดบวก ชอบพูดกับตัวเองในทางที่ให้กำลังใจ ชอบคิดลบหรือชอบหาวิธีทำร้ายตัวเอง หรือไม่ลองหัดฟังคำพูดของตัวเอง แล้วคุณจะ เห็นความคิดของตัวเอง เมื่อเห็นว่า คุณเริ่มคิด ลบไปในทางที่ไม่ดีกับตัวเองแล้ว ขอให้คุณค่อยๆลองปรับเปลี่ยน ให้เป็นคนที่คิดบวกและให้กำลังใจตัวเองให้มากขึ้น แบบนี้คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยรวมทั้งความคิดให้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ ข้อที่ 4 จิตใจเป็นสิ่งที่ไร้ขอบเขต และจะวิ่งพล่านไปในที่อยากอยากไป ทุกคนมักมีจิตที่ไม่หยุดนิ่ง และจิตของแต่ละคนนั้นมักจะเต็มไปด้วยจินตนาการและเรื่องราวที่ไร้ขอบเขต มีทั้งความคิดที่คิดบวกและความคิดลบ มีประโยชน์และไร้สาระในคราวเดียวกัน พูดได้ว่าจิตนั้นมีความคิดเป็นของตัวเอง โดยที่เราเองไม่สามารถควบคุมได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการมันได้ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวเองเริ่มจะมีความคิดและจินตนาการไปไกล และจิตใจเริ่มปั่นป่วนแทบจะควบคุมไม่อยู่แล้ว แล้วก็ขอให้คุณตั้งสติ และขอให้พูดกับตัวเองว่านี่เป็นแค่ความคิดเท่านั้น การคิดแบบนี้จะช่วยให้ดึงสติและทำให้คุณมองการพูดคุยกับตัวเองนี้ได้อย่างเป็นกลางมากขึ้น โดยคุณสามารถใช้เทคนิคของการฝึกทำสมาธิมาช่วยฝึกจิต ให้จิตสงบลงได้ ซึ่งเทคนิคการทำสมาธินี้จะช่วยให้คุณผ่อนคลายจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน และจินตนาการที่ออกไปทางลบหรือเลวร้ายได้เป็นอย่างดี แถมช่วยให้จิตของคุณได้รับรู้ถึงความสงบของจิตอีกด้วย ข้อที่ 5 ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนสมองของคุณได้ ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนสมองของคุณได้ เมื่อคุณสร้างรูปแบบความคิดใหม่ๆ คิดแต่เรื่องดีๆ ก็เสมือนคุณได้สร้างเรื่องดีๆ ให้เกิดขึ้นด้วย ยิ่งคุณฝึกนิสัยความคิดใหม่ๆ มากเท่าไหร่ เซลล์สมองของคุณก็จะเรียนรู้ที่จะทำงาน และเชื่อมโยงสิ่งใหม่ๆ เข้าด้วยกันมากขึ้นเท่านั้น โดยเซลล์ประสาทที่ทำงานร่วมกันจะเชื่อมถึงกัน ซึ่งจิตใจที่มีความคิดดีๆ สามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองได้อย่างชัดเจนและเป็นระบบ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองเปลี่ยนคำพูดและความคิดของตัวเอง เช่น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าเริ่มจะหมกมุ่นอยู่กับความโกรธหรือหงุดหงิดตัวเองทุกครั้งที่ทำเรื่องผิดพลาด ขอให้คุณตั้งสติและหัดบอกตัวเองใหม่ว่า มันก็เป็นเพียงความผิดพลาดหนึ่งของชีวิตเอง นี่ ฉันจะพยายามมีสติให้มากขึ้น เพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ และจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก หรือจดบันทึกลงกระดาษไว้ ถึงความผิดพลาดและวิธีแก้ไขให้ดีขึ้น โดยคุณสามารถนำมาใช้กับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ หากคุณต้องประสบกับเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง คุณจะสามารถตั้งสติและแก้ไข เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกได้อย่างรวดเร็ว หรืออาจจะพูดทบทวนถึงความผิดพลาดและวิธีแก้ไขเพื่อสร้างความจดจำ ข้อที่ 6 คำพูดที่ให้ความรู้สึกเรียบง่าย สามารถทำให้จิตใจคุณสงบและเปลี่ยนสมองได้ ทราบหรือไม่ว่าความเศร้า ความกระวนกระวาย หรือความโกรธนั้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกถึงอารมณ์ใดก็ตาม ก็มักจะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจได้เสมอนะ งานวิจัยได้บอกไว้ว่าการหยั่งรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองได้นั้น จะสามารถช่วยบรรเทาความรู้สึกอารมณ์เสีย และช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมจิตได้มากขึ้น คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองสังเกตว่าเมื่อใดที่คุณรู้สึกเริ่มจะมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น และเริ่มรบกวนจิตใจแล้ว แล้วก็ขอให้คุณลองค้นหาคำที่อธิบายถึงอารมณ์นั้นให้ได้ เช่น ฉันรู้สึกโกรธ รู้สึกสะเทือนใจ รู้สึกเศร้า รู้สึกหงุดหงิด หรือรู้สึกไม่โอเคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้อยู่น่ะ แบบนี้จะช่วยให้คุณหยั่งรู้ความรู้สึกจริงๆของตัวเองได้ และรับรู้ว่าคุณสามารถรู้สึกอย่างไร เพื่อคุณจะได้ตั้งสติและเริ่มควบคุมอารมณ์และความรู้สึกนั้นให้บรรเทาลง ข้อที่ 7 สมองของคุณมีอคติเชิงลบ แต่จิตใจของคุณสามารถสอนให้มีความสุขมากขึ้น ต่อเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่ามีอคติเชิงลบ นั่นหมายความว่าสมองของคุณสั่งการให้เริ่มตอบสนองต่อความรุนแรงกับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น เช่น ภัยอันตราย การคุกคาม ความผิดพลาดหรือปัญหา สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณพบเจอกับความสุขได้ยากขึ้น พูดได้ว่าอคติเชิงลบนี้จะขัดขวางความสุขของคุณได้ง่ายมาก แต่โชคดีที่จิตของคนเรานั้นสามารถฝึกสมองให้มีความสุขมากขึ้นได้ โดยการคิดบวกให้มากขึ้น ความคิดบวกนี้ จะช่วยพัฒนาจิตใจทำให้คุณพบกับความสงบ ความสำเร็จและความสุขได้ในที่สุด และนี่ก็เป็นอีกวิธีของจิตที่คิดด้านบวก ช่วยเปลี่ยนสมองให้ดีขึ้นได้ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง ลองคิดถึงแต่เหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามีความสุข โดยการดึงเอาความรู้สึกที่ว่าที่คุณมีความสุขในเหตุการณ์วันนั้นกลับมา รู้สึกมีความสุขอีกครั้ง โดยขอให้คงความรู้สึกอยู่กับประสบการณ์และความสุขนั้นเป็นเวลา 5 วินาที ขึ้นไป วิธีนี้จะช่วยฝึกให้ปรับจิตและปรับสมองของคุณ ให้กลับมามีพลัง มีชีวิตชีวา และรู้สึกมีความสุขอีกครั้ง ทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะคิดแต่เรื่องดีๆ ทำแต่เรื่องดีๆในทุกๆวัน และคุณก็จะเห็นเองว่ารอบตัวคุณในอนาคตก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา 8. การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเปลี่ยนสมองของคุณ แม้ว่าคุณจะอายุมากขึ้นก็ตาม คุณสามารถเสริมสร้างจิตใจของคุณ ด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เพราะสมองสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุ ทุกครั้งที่คุณฝึกฝนทักษะเดิมซ้ำๆ คุณจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆด้วย และทักษะนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โดยทักษะต่างๆ เป็นเรื่องที่สามารถสร้างขึ้นได้ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงหัดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทักษะต่างๆของคุณ ทั้งทักษะเก่าและทักษะที่คุณกำลังจะสร้างขึ้นใหม่ และจงเลือกใช้ความคิดของคุณในทางที่คิดบวก เพื่อสร้างความสุขและพัฒนาตนเองไปในทิศทางที่ดีให้กับชีวิต